คุณเคยต้องทำกิจกรรมหลังเลิกเรียนไหม แล้วมีบ้างหรือเปล่า ที่กิจกรรมเหล่านั้น มันจำเป็นต้องกินเวลายาวนานจนถึงค่ำคืน มิติที่ 6 ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆ ในวันศุกร์สะดวกสัปดาห์นี้ เราจะเล่าเรื่องราวสยองขวัญที่ถูกแต่งขึ้นมา เรื่องราวของกลุ่มเด็กนักเรียนเคราะห์ร้าย ที่จำเป็นต้องเรียนเสริมนอกเวลากันในโรงเรียนแห่งนั้น ว่าเรื่องนี้ มันจะสามารถทำให้เรารู้สึกกลัวได้หรือไม่ ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องราวนี้ให้ได้รับฟัง มิติที่ 6 อยากให้ท่านผู้ชมหยิบหูฟัง เสียบเข้ากับอุปกรณ์รับชมของท่าน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมและรับฟัง และเพื่อให้ท่านผู้ชมสบายใจที่สุด มิติที่ 6 ขอรับรองว่า เราจะไม่ใช้เทคนิค jump scare หรือการแกล้งให้ท่านผู้ชมตกใจอย่างแน่นอนครับ โดยเรื่องราวนี้มีอยู่ว่าการตั้งใจเรียนให้ได้ผลการเรียนดีๆนั้น มันก็คือสิ่งที่เราเด็กๆและเยาวชนของประเทศเกาหลีใต้ต้องใช้ความพยายามกับมันเป็นอย่างมาก พ่อแม่ของพวกเขา ก็ล้วนผลักดันทุกวิถีทาง เพื่อให้ลูกๆของพวกเขาได้เกรดดีๆ ดังนั้นในทุกๆวัน เหล่าเด็กนักเรียนจึงต้องหาสถานที่ ที่ใช้สำหรับเรียนเพิ่มเติมหลังจากที่โรงเรียนเลิกแล้ว ซึ่งแน่นอนว่า ในบางวันกับการเรียนเสริมนี้ มันก็กินเวลายาวนานไปจนมืดจนค่ำ จนดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นกังวลไป แต่สิ่งนี้มันก็เป็นปัญหาใหญ่ไปแล้วเช่นกัน เพราะเหล่าเด็กนักเรียนพวกนี้ จำเป็นจะต้องนอนดึกขึ้น และส่งผลให้พวกเขาต้องไปนั่งหลับกันในเวลาเรียนปกติ โดยในปีที่ผ่านมา ก็มีคำสั่งห้ามให้เด็กๆใช้เวลาเรียนเสริมนี้มากกันจนเกิน4 ทุ่ม ทั้งนี้ก็เพื่อแก้ปัญหากันเป็นจุดๆไป และก็แน่นอนว่า เด็กนักเรียนบางกลุ่มนั้น ก็ยังคงจำเป็นจะต้องอยู่เรียนเสริมกันจนมืดจนค่ำเหมือนเดิมอยู่ดี และคืนนี้ก็เป็นคืนหนึ่งของเด็กนักเรียนหญิงที่ชื่อซุนฮี ตอนนี้เธอยังอยู่ที่โรงเรียน นั่นก็เพราะว่าเธอยังคงต้องนั่งเรียนเสริมอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆในห้องสมุด ที่ตอนนี้ก็มีเพียงที่นี่ ที่ยังเปิดไฟสว่างอยู่ ทั้งๆที่บรรยากาศในโรงเรียนตอนนี้ มันได้มืดสนิทไปหมดแล้ว เวลาผ่านไป ซุนฮีบอกกับเพื่อนๆว่า เธออยากจะขอตัวสักพัก เนื่องจากตอนนี้เธออยากไปเข้าห้องน้ำจากนั้นเธอก็เดินออกมาจากห้องสมุด ลงไปตามทางเดินของอาคารเรียน เพื่อไปยังห้องน้ำหญิงที่อยู่ด้านล่าง ในขณะเดียวกันนั้น เพื่อนๆที่ยังอยู่ในห้องสมุดตอนนี้ ต่างคนต่างก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง คล้ายๆกับเสียงเคาะลอยมาตามลมเบาๆซึ่งพวกเขาต่างเข้าใจว่า เสียงเคาะนี้ มันน่าจะดังมาจากทางด้านหน้าต่างของห้อง พอพวกเขาพยายามเพ่งมองไปที่จุดดังกล่าว พวกเขาก็พบว่าที่นอกหน้าต่างนั้น มีหญิงสาวรูปร่างผอมแห้งคนหนึ่งยืนอยู่ ใบหน้าของเธอแนบชิดกับบานกระจกหน้าต่างของห้องสมุด ทั้งที่ดวงตาของเธอยังคงปิดอยู่อย่างนั้น นิ้วมืออันคดงอของเธอ กำลังเคาะอยู่ที่หน้าต่างอย่างแผ่วเบา ท่ามกลางสายตาของพวกเด็กๆที่ตอนนี้เต็มไปด้วยคำถาม ถึงสิ่งที่พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอยู่ตรงหน้า เวลาผ่านไปไม่นานนัก หญิงสาวคนนั้นก็ลืมตาขึ้น พวกเด็กนักเรียนถึงกับเกิดอาการขนลุกซู่ เพราะหญิงสาวคนนี้เธอไม่มีดวงตา ในตาของเธอกลวงโบ ทันใดนั้น หญิงสาวก็กำมือขึ้นมา แล้วทุบไปที่กระจกจนแตก จากนั้นแสงไฟในห้องก็ดับลง ส่วนที่ห้องน้ำหญิงของโรงเรียนนั้น ซุนฮีที่เพิ่งจะทำธุระเสร็จ ก็ออกมาล้างมือท่ามกลางความมืด ตอนนี้ทุกๆอย่างที่นี่เงียบสนิท เธอไม่ได้ยินเสียงเอะอะอะไรที่เกิดขึ้นในห้องสมุดเลย ทั้งๆที่ตอนนี้ ในห้องสมุดกำลังเกิดเรื่องเลวร้ายขนาดนั้น ซุนฮียังคงล้างมือต่อไปในความมืดอย่างสบายใจ โดยที่เธอไม่ได้ยินเสียงเพื่อนๆกำลังกรีดร้องระงมกันเลยแม้แต่น้อย ซุนฮีเปิดประตูห้องน้ำ แล้วค่อยๆเดินกลับมาตามทางเดิน จนเมื่อเธอเดินกลับมาถึงห้องสมุดแล้ว เธอถึงกับตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เธอพบว่าเพื่อนๆในกลุ่มของเธอทุกคน ตอนนี้ได้นอนเสียชีวิตกระจัดกระจายไปทั่วห้อง บางศพร่างกายถูกฉีกอยู่บนพื้น บางศพถูกพาดอยู่ระหว่างโต๊ะ และตู้เก็บหนังสือ ซุนฮีตอนนี้ถึงกับช็อกขวัญกระเจิง จนตัวเธอเองก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าภาพที่อยู่ตรงหน้านั้น มันคือภาพการสังหารหมู่จากอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นซุนฮีก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน ดังก้องกังวานมาจากทางเดินชั้นล่าง เมื่อซุนฮีตั้งสติได้ เธอก็รีบกระโจนลงไปบนพื้น นอนหมอบนิ่งๆอยู่ข้างๆศพของเพื่อนๆทันที ซุนฮีได้ยินอะไรบางอย่างค่อยๆคืบคลานเข้ามาในห้องสมุด เธอพยายามหลับตา และแกล้งตายอยู่แบบนั้น เสียงนั้นค่อยๆเดินไปรอบๆห้อง เธอพยายามทำตัวให้นิ่งสุดชีวิต เพื่อไม่ให้มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาจากจุดที่เธอนอนอยู่ ทั้งๆที่ตอนนี้ ความกลัวมันได้ทำให้เธออยากจะกรีดร้องออกมาดังๆเสียด้วยซ้ำซุนฮีได้ยินเสียงกระซิบลอยมา และด้วยความอยากรู้อยากเห็น มันก็ทำให้ซุนฮีค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆเพื่อแอบมองว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่ซุนฮีได้เห็นอยู่ตอนนี้ มันก็คือร่างของผีสาวในชุดขาว กำลังยืนอยู่กลางห้องสมุด และเดินไปยังจุดที่มีศพของเพื่อนๆของเธอนอนอยู่ ซุนฮีรีบหลับตาลงไปอีกครั้ง และพยายามต่อสู้กับความกลัว เพื่อไม่ให้ตัวเองสติหลุดส่งเสียงออกมา เธอได้ยินเสียงของผีตัวนั้น ค่อยๆเดินไปทั่วห้อง จากศพของเพื่อนศพหนึ่ง ไปยังอีกศพหนึ่ง พร้อมทั้งเสียงพึมพำของมัน สาวน้อยถึงกับหลับตาปี ซุนฮีภาวนาในใจ ให้เจ้าผีมันรีบออกไปจากห้องเร็วๆสักที ผีสาวกำลังเดินไปที่ศพต่อไป ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ซุนฮีทีละนิด ซุนฮีได้ยินเสียงของมันใกล้เข้ามา เธอพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดในชีวิตแล้วตอนนี้ มันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซุนฮีก็เริ่มกลัวขึ้นมาอีก จนตอนนี้เธอแทบอยากจะกระโดดหนี แต่เธอเองก็พยายามข่มใจนอนนิ่งต่อไป ตอนนี้เธอรู้สึกได้ว่า เจ้าผีสาวตัวนั้นได้มาอยู่ข้างๆเธอแล้ว แต่ตอนนี้เธอก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากพยายามกลั้นหายใจให้ลึกที่สุด แต่แล้วจู่ๆเสียงนับก็หยุดลง ซุนฮียังคงพยายามนอนนิ่งๆต่อไป เพื่อไม่ให้มีอะไรที่จะทำให้เจ้าผีมันรู้ว่าเธอยังไม่ตาย ซึ่งตอนนี้ เธอเองก็ถึงกับหมดแรง ไม่สามารถเกร็งกล้ามเนื้อส่วนใดๆของเธอได้เลย แต่เสียงมันก็เงียบไปนานแล้วนะ ซุนฮีเริ่มแน่ใจว่า ตอนนี้เจ้าผีมันอาจจะจากไปแล้วก็เป็นได้ เธอจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมา แล้วสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้านั้นก็คือ เจ้าผีมันกำลังนอนหมอบอยู่ตรงหน้าของเธอ สายตาของมันจ้องเขม็งมาที่ดวงตาของซุนฮี นิ้วเล็กๆขาวซีดของมัน ชี้มาที่ใบหน้าอันเต็มไปด้วยความกลัวสุดขีดของเด็กสาว แล้วความมืดก็เข้าครอบงำซุนฮี เด็กสาวผู้โชคร้ายคนสุดท้ายคนนั้น เพราะตอนนี้ มันได้ควักลูกในตาของเธอออกมาแล้วนั่นเอง เรื่องของซุนฮีกับเสียงนับแห่งความตาย หรือ 1212 หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Curiosity นั้น เป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมา และถูกเผยแพร่ลงในเว็บไซต์เล่าเรื่องราวสยองขวัญมากมายทั่วโลก ซึ่งสัปดาห์นี้ มิติที่ 6 ได้นำเรื่องราวนี้มาเล่า เพื่อทดสอบกับระบบเสียงรอบทิศทางด้วยหูฟัง ซึ่งมิติที่ 6 อยากให้ท่านผู้ชมช่วยแจ้งผลการรับฟังให้ทราบกันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมพบกับรายการมิติที่ 6 ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆเช่นนี้กันได้ทุกวันศุกร์สะดวกนะครับ และหลังจากจบรายการแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี